สวัสดีค่ะ พี่เหมียวนะ พี่เหมียวค่ะ ก็ขอบคุณแฟนเพจทุกคนนะคะ ที่เข้าไปรับชมแล้วก็กด ถูกใจกดติดตาม ยีนนิยมนะคะ ซึ่งเป็นเพจของยีนของพี่ยีน ซึ่งเป็นเฮียของของพี่เหมียวเองนะคะ ก็คือตอนนี้เรามอบความสุขให้ทุกคนมอบมอบสิ่งดีๆ ให้ทุกคนไปแล้ว แล้วก็มีเพลงที่อยากให้ติดตามนะคะ เพลงของลับ พเนใจไปด้วยกัน แล้วก็หัวใจหลังดวงจันทร์ที่ขับร้องโดยน้องคนสวยของเราคือน้องตั๊กแตนชลดานะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกับให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ เพลงดีๆ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะมอบให้ทุกคนรับชมและติดตามครอบครัวเรา แล้วก็เพจนี้นะคะ ช่วยไปกดติดตามด้วยนะคะ อ้อและ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามและชมคลิปของเรานะคะ ที่ YouTube ช่องยีนนิยมนะคะ พิมพ์แค่คำว่ายีนนิยมก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ